คุณคิดยังไงกับการมีเพศสัมพันธ์
ก็เป็นเรื่องปกติอะธรรมดานะ ก็ไม่เห็นแปลกอะมันก็ใครๆเขาก็ทำกันอะ
มันก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกนะครับ สมัยนี้เขาทำกันเยอะแยะนะ
มันก็เป็นเรื่องปกติอะ ลองนึกถึงสมัยก่อนดิ14 15แต่งงานกันแล้ว สมัยนี้ผู้ใหญ่มันคิดกันไปเอง
มันเป็นเรื่องปกติครับที่ทุกคนจะมีเพศสัมพันธ์เพราะมันเป็นเรื่องที่ตอนนี้สังคมมันเปิดและยอมรับอะครับคนมีแฟนก็มีเพศสัมพันธ์กันมีเซ็กกันมันเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนยอมรับได้ครับ
ธรรมดา
ธรรมชาติอะใครๆก็มีได้
มันเป็นเรื่องปกติครับที่ทุกคนจะมีเพศสัมพันธ์
ก็เรื่องปกติธรรมดา
สมัยนี้
ก็เรื่องปกติธรรมดา
สมัยนี้
ถ้าให้คุณเลือกใช้ถุงยางกับไม่ใช้
ผมเลือกไม่ใช้ดีกว่า
เป็นผมผมว่าไม่ใช้ดีกว่าเพราะว่าถ้าใช้มันไม่ถึงใจครับ
ผมว่ามันไม่ต่างกันหรอก เชื่อดิ ลองดู เดี๋ยวก็รู้เองอะแค่นี้
เลือกไม่ใช้ดีกว่า
เชื่อดิ ลอง
ไม่ใช้ดีกว่า
เชื่อดิ ลองดู
หลายๆคนอาจตอบเป็นเสียงเดียวกัน แล้วคุณรู้หรือไม่ว่าสิ่งที่คุณคิดจะเกิดอะไรขึ้น เราลองมาดูกัน เราขอเสนอทางออกด้วย ถุงยางอนามัยและยาคุมกำเนิด เพื่อช่วยลดปัญหาการตั้งครรภ์ก่อนวัยควรและการติดเชื้อเอดส์ พวกคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนความคิดพร้อมกับเราหรือไม่
เปลี่ยน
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 แค่นี้ก็ทำให้ปัญหาทุกอย่างหมดไป วัยใสเล่นได้กันเถอะครับ